สวัสดีครับอาจารย์นักเรียนผู้ปกครองที่เกี่ยวข้อง กับหลักสูตรม.ปลายทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับครูไม่ได้มาขายหนังสือนะฮะ แต่จะมาให้ดูการเปรียบเทียบเนื้อหาวิชาสถิตินะฮะ เรื่องนะฮะ ประชากรกับตัวอย่างที่เอามาใช้กับเรื่อง S และก็เรื่อง Sigma นะจากหนังสือของมหาวิทยาลัยนะฮะกับหนังสือม.ปลาย นะของกระทรวงของสสวทนะฮะเมื่อเปรียบเทียบแล้วจะได้รู้ว่าข้อสอบนะฮะ เอนทรานซ์ที่ออกมานะ ของใครเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นะ อันนี้อ้างอิงจากหนังสือหลักสถิตินะฮะ ของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กัลยา นะฮะของบัญชีจุฬาซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ย ได้รับการใช้งานมานานแล้วและค่อนข้างมั่นใจว่า เชื่อถือได้นะครับ จุดที่ครูจะเน้นก็คือจุดนี้ อันนี้ก็คือหน้าที่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้านะฮะ เขาก็บอกไว้ชัดว่า นะฮะ บอกไว้ชัดเลยนะเกี่ยวกับเรื่อง ความแปรปรวนของประชากรและตัวอย่าง นะฮะ ว่าใช้สัญลักษณ์ยังไงนะฮะมาซูมกันนะครับซูมใกล้ๆ นะ ถ้าของประชากร ความแปรปรวนของประชากร จะใช้สูตรนี้ นะฮะส่วน n ถ้าเป็นของตัวอย่างจะใช้สูตรนี้ ส่วน n ลบหนึ่ง แล้วเวลาโจทย์ข้อสอบออกเนี่ยนะครับหนังสือแบบฝึกหัดเขาเนี่ยจะพูดชัดเจนว่าจะถามประชากรหรือถามตัวอย่าง ถ้าไม่ได้บอกเป็นอย่างอื่นนะถ้าข้อมูลลอยๆเฉยๆเนี่ย จะเป็นประชากร นะอย่างเช่น ตัวอย่างข้อ สองจุดสี่ เนี่ยโจทย์แบบฝึกหัดนะฮะ เขาสั่งว่าจงหาค่าพิสัยค่าความแปรปรวน ค่าส่วนเบนมาตรฐานอันนี้เวลาเราหาก็หาจากใช้สูตรประชากรปกติเมื่อกี้ แต่ถ้าเมื่อใด นะที่โจทย์ต้องการจะให้เราเรียนหาตัวอย่าง นะฮะ เขาจะมีคำพูดชัดเจนเวลาออกข้อสอบชัดเจน คำว่าจากการสุ่มตัวอย่าง จากการสุ่มตัวอย่าง เห็นไหมครับชัดเจนมากนะอืม ต่อไปจะให้ดูหนังสือมหาวิทยาลัยอีกหนึ่งเล่มนะฮะ อันนี้เก่าหน่อยนะครับโทษทีนะครับก็ใช้กันมาหลายมหาวิทยาลัยเหมือนกัน นะฮะ อันนี้ก็เป็นหนังสือสถิตินะฮะ ของอาจารย์วิสา นะครับอันนี้ก็น่าเชื่อถือได้นะฮะ เวลาดูถ้าเรียนดูตัวอย่างในหน้าหกสิบสี่ นะฮะของอาจารย์วิสานะฮะ บอกว่า ตัวอย่างที่ หกจุดห้า จากการชั่งน้ำหนักเป็นกิโลกรัมของเด็กสิบคน นะเขาก็หารสิบปกติ นะฮะก็คิดปกติไป แล้วเวลาหา S เขาก็หารด้วยสิบ นะ ไม่มีไม่ได้ไม่ได้หารด้วยเก้าเพราะเขาตีความว่าโจทย์ข้อนี้นะฮะเอาใหม่นะครับโจทย์ข้อนี้นะฮะ จากการชั่งน้ำหนักเป็นกิโลกรัมของเด็กสิบคน สิบคน ก็เป็นการหาประชากร นะฮะ หา S ของประชากรซึ่งอยู่ตรงนี้ ก็ใช้ส่วนด้วยสิบเช่นกัน โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูหนังสือกระทรวง นะฮะหรือหนังสือสสวท ชนหนังสือนิดนึง นะฮะ หนังสือเล่มนี้นะอุตส่าห์ปรับปรุงใหม่จากเดิมมาแต่กูว่าแย่ลงนะมาดูอะไรนิดหนึ่งนะครับ หน้าหนึ่งร้อย ของหนังสือกระทรวง ส่วนเวมาตรฐานก็ เป็นสูตรนี้ โอเคถูกต้อง นะฮะของประชากรใช้หารด้วย n ของตัวอย่าง หาร n ลบหนึ่งก็ถูก นะฮะแต่ตัวอย่างนี่มันแปลกนักเรียนมาดูตัวอย่างที่หนึ่ง นะฮะ จงหาส่วนเป็นมาตรฐานนะครับ นะเขาบอกอย่างนี้นะหาส่วนมาตรฐานของอายุบุตรในครอบครัวหนึ่ง นะเป็นดังนี้ นะฮะซูมเอาหน่อยที่จะได้เห็นว่าบุตรกี่คน นะฮะ ก็พบว่ามีบุตรอยู่ห้าคนใช่ไหมเจ็ดเก้าสิบเอ็ดสิบห้าสิบแปด นะฮะมีอยู่ห้าคนก็คือประชากรมีห้าคน นะทำไมเขาหารด้วยสี่ล่ะ ใช้สูตรนี้ล่ะ ครูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันหนังสือกระทรวงเล่มนี้ประหลาดมากทำไมหารด้วยสี่ นะ เขาไม่ได้สั่งเลย ว่าข้อมูลอันนี้เป็นตัวอย่าง เห็นไหมจงหา จงหาส่วนเป็นมาตรฐานของอายุบุตร ในครอบครัวหนึ่งก็ครอบครัวนี้อ่ะนะฮะทั้งครอบครัวนี้เท่าไหร่อ่ะ ก็ต้องแค่ห้าคนต้องหารด้วยห้าไม่ใช่หารด้วยสี่ นะฮะประหลาด นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน โจทย์ก็แปลกเหมือนกัน ตัวอย่างที่สอง นะฮะ ก็ไม่ได้มีคำว่าตัวอย่างเลย จงหาราคาเฉลี่ยและส่วนมาตรฐานของราคาปิดของหุ้นของบริษัทก ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์โดยใช้ราคาปิดของเดือนที่หนึ่งเดือนที่เก้าก็ไม่ได้บอกว่าเป็นตัวอย่าง ต้องการจะหาเก้าเดือนนี้ก็คือเก้าเดือนเก็บข้อมูลมาเก้าเดือนก็ต้องหารด้วยเก้า นะครับไม่ใช่หารด้วยแปดแต่คนออกข้อสอบอาจจะอ้างว่าเออจะหารด้วยแปดแต่เพราะว่า นะ มันมีข้อมูลมากกว่านี้ก็ต้องต้องระบุให้ชัดสิครับว่ามีข้อมูลมากกว่านี้ไม่ใช่มาเล่นคำพูดภาษาไทยอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะ อันนี้คือหนังสือกระทรวงเรียบร้อยแล้วครับทีนี้มาดูข้อสอบบ้าง ข้อสอบจะมีให้นักเรียนดูนะฮะข้อสอบที่ดีและข้อสอบที่แย่นะฮะ อันดับแรกเลยนะครับข้อสอบที่ดีก่อนเลย โควต้าสงขลานครินทร์นะ สอบเมื่อสองห้าห้าสอง นะฮะอ่านดูซูมกันหน่อย เขาบอกว่ายังไง ข้อมูล นะฮะตัวอย่างชุดหนึ่ง อันนี้มองเห็นไหมโอเคนะ อืม ข้อมูลตัวอย่างชุดหนึ่งนะฮะ ประกอบด้วยเท่านี้ นะฮะเห็นไหมว่าโจทย์เขาระบุชัดเจนว่าต้องการถามตัวอย่าง เด็กก็จะใช้ใช้สูตร n ลบหนึ่งตามที่ต้องการ นะฮะอันนี้ใช้สูตร n ลบหนึ่ง นะฮะ ต่อมาข้อสอบทุนเล่าเรียนหลวงอันนี้คัดเลือกคนนะครับไปเรียนต่อเมืองนอกนะทุนคิง ง่ายๆนะครับ ปีห้าหนึ่ง ก็ออกชัดเจนว่าอายุของตัวอย่างแต่อันนี้ ไม่ขีดเส้นใต้ให้เด็กเด็กต้องอ่านเองต้องระวังนิดนึงว่าเป็นตัวอย่างเพราะเวลาหาก็ต้องหาหารด้วย n ลบหนึ่ง นะฮะเด็กแปดคนก็ต้องหารด้วยเจ็ด ตามนี้ ต่อไป นะครับ สดๆร้อนๆที่เน่าสลายนะครับและครูเห็นว่าไม่ควรจะออก นะอย่างเงี้ยที่ไปเอาคนออกข้อสอบที่นะฮะ ทำตามหนังสือกระทรวงโดยที่ไม่หลับหูหลับตาไม่มีความคิดเป็นของตัวเองบ้าง ไม่ได้ดูโลกภายนอกโลกแห่งความเป็นจริง นะครับมาดูกัน นะฮะ โอเน็ตปีห้าหกที่เพิ่งสอบไป นะฮะ ข้อมูลชุดหนึ่งมีสิบเอ็ดจำนวนดังนี้ปรื๊ด นะฮะ เขาถามว่าถ้าค่าเฉลี่ยเป็นสิบห้าแล้วกำลังสองของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็นเท่าใด นะครับข้อมูลลอยๆอย่างเงี้ยนะไม่ระบุว่าเป็นตัวอย่างหรือประชากร มันก็ต้องตีความว่าเป็นประชากรสิครับ เห็นไหมข้อสอบทุนข้อสอบต่างๆก็ยังออกเลยว่าตัวอย่างชัดเจน นะฮะ นะถ้าเกิดคุณใช้สูตรประชากรคุณได้ ห้าจุดแปด ไม่มีช้อย นะฮะ ใช้สูตรตัวอย่างได้ หกจุดสี่ ซึ่งไม่ถูกแต่มีช้อยแต่เราก็ต้องจำใจเลือกไอ้ช้อยเนี่ยนะเลือกช้อย หกจุดสี่ ไปเพราะมันมีแค่นี้ นะครับ ผมไม่เห็นด้วยอย่างเด็ดขาดเลยเรื่องเรื่องนี้ น่าจะเป็น ห้าจุดแปด แล้วเด็กบอกว่าได้ ห้าจุดแปด จะเลือกข้อไหนโอเคอาจจะใกล้เคียงข้อหนึ่งที่สุดก็พออนุโลม แต่คราวหน้าจะออกขอให้ปรับปรุงนะครับ น่าเกลียดมากนะคุณมาดูนะโอเน็ตสองปีนะดูปีปีเก่านะปีเก่ากว่านี้คือปีห้าสี่ ปีห้าสี่ครูชื่นชมกรรมการออกได้ดีและไม่ไม่ผิดพลาด นะ คุณดูแนวข้อสอบนะว่าแนวคล้ายกันไหม ข้อมูลชุดหนึ่งเรียงลำดับจากน้อยไปหามากตามนี้ปรื๊ด ถ้าค่าเฉลี่ยให้ค่าเฉลี่ยมาเป็นสี่ และส่วนเป็นมาตรฐานเป็นอันนี้ เนี่ยนะถ้าเกิดใช้ ใช้ n ลบหนึ่งเนี่ยพังทันทีข้อนี้ ข้อนี้ให้ใช้ n ธรรมดา อืมนะฮะ ขนาดข้อสอบ โอ เน็ต โอ เน็ต เหมือนกันแต่คนละปี นะฮะมันยังตีความต่างกันเลยแล้วนักเรียนจะเหลือแล้วครับอย่างเงี้ย นะฮะ นักเรียนที่เพิ่งเรียนรอบแรกเนี่ยจะแยกออกไหมอะไรตัวอย่างในประชากรซึ่งอันเนี้ยเป็นประชากรซึ่งออกถูกต้อง นะฮะ ออกถูกต้องเลยตามหลัก นะฮะต้องออกแบบนี้ นะฮะไม่ใช่ออกแบบปีห้าหกนี้ ไม่ไหว นะครับ อันก็ขอฝากนะครับว่าอาจารย์ทุกท่านที่สอนทุกโรงเรียนเนี่ยนะถ้าจะออกข้อสอบเรื่องตัวอย่างประชากรเนี่ยระบุให้ชัด อย่ามาเล่นคำกระเดะมากเกินไปนี่เราไม่ใช่วิชานะภาษาไทย นะฮะ ก็ขอฝากนะให้ อาจารย์ผู้ออกข้อสอบเอาเน็ตนะปรับปรุงตัวเองซะนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะฮะถ้าปรับปรุงไม่ได้ก็ลาออกไปซะนะขอบคุณมากนะครับ นะสวัสดีครับ